วันนี้พามาดูต้นตาลนะครับ โตมากแล้วครับ นี่เลย นี่ต้นนี้ต้นใหญ่ โอ้ สวยสวยสวย นี่ฮะ อันนู้นก็มี ติดทุกต้นครับ ไม่มีตายครับ อ๋อกำลังแตกยอด สวยมาก นี่เลย นี่ตรงนู้นแตกใหม่ สวยมากครับ สวยมาก ฝนตกนะครับ เมื่อคืนวันก่อนก็ตกหนัก โอ้ ตัวนี้สวย นี่ สวยมาก สวยมาก นี่มะพร้าวน้ำหอมครับ อืม น่าจะสิบกว่าต้นครับ ยังไม่ได้มาปลูกเพิ่ม อันนี้ก็เพิ่งเกิดทีหลัง ใช้เวลาครับ ปลูกธรรมชาติครับ นี่เลย โอ้ เป็นแถวเลยครับ ถ้าโตขึ้นเนี่ยก็คงจะ น่าดูเหมือนกันสองแถว แถวที่สองนี่ นะ แถวที่สองนี่ยัง ยังไม่เต็มแถว เดี๋ยวมาปลูกอีก โอเคครับ โอ้ สวยงามมาก